คลิปนี้จะเป็นคำตอบอีกคำตอบหนึ่งนะคะ ว่าทำไมเราไม่สามารถนำน้องเข้าบ้านได้ ไม่ยากเลยค่ะกับการที่จะนำน้องเข้าบ้าน ถ้าใจเราอยากทำใช่ค่ะ ถ้าใจเราอยากทำแต่บางทีจะให้ทำตามใจตัวเราเองซะทุกอย่างก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ด้วยเหตุผลก็คือวันนี้เราจะต้องกลับบ้าน หลังจากที่เอาข้าวให้น้องแล้วตอนใกล้ๆเที่ยง และตอนนี้ก็เกือบบ่ายสองโมง เราก็เตรียมตัวกลับบ้านกันค่ะ เพราะในหนึ่งสัปดาห์เราจะต้องกลับบ้านหนึ่งหรือสองวัน เพราะเรามีแม่ป่วยอยู่ต้องกลับไปดูแลแม่บ้างค่ะ ถ้าจะให้โรเบิร์ตและกุ้งแห้งมาอยู่ในบ้าน เวลาไม่อยู่บ้านก็ต้องล็อกประตูบ้าน แล้วน้องๆจะกินอะไรคะ ในขณะที่เราไม่อยู่บ้าน น้องเป็นหมาจรก็จริง แต่น้องเป็นหมาจรที่แข็งแกร่ง สามารถอยู่ด้วยตัวของตัวเอง สามารถหาอาหารข้างนอกได้ หรือไม่ก็จะมีคนอยู่บริเวณนี้ เอาอาหารไปให้บ้าง เราให้บ้างค่ะ ซึ่งเราผู้มาอยู่ใหม่ เราไม่อาจจะแสดงความเป็นเจ้าของของน้องได้ซะเต็มที่นะคะ และเวลาน้องอยู่นอกบ้านน้องจะมีความอิสระค่ะ สดใสร่าเริง และที่เราเอาข้าวไปให้กินทุกวันก็เพราะสงสาร และน้องได้กินแค่นี้น้องก็คิดว่าน้องก็คงดีใจแล้วค่ะ และคิดว่าน้องก็คงไม่ได้เรียกร้องอะไรจากเรา เราดูแลน้องได้แค่นี้จริงๆค่ะ และก็คิดว่าน้องก็คงจะพอใจกับการที่ให้เราดูแลได้เพียงแค่นี้